นี่คือแหวนชี้นิ้วสั่งรับรู้การขยับบนลากซ้ายขวาสั่งจอให้ทำงานได้ นี่คือ Leap Motion ใช้ปาฏิหาริย์แห่งมือในการควบคุมการเคลื่อนไหวแทนการกดสั่งจอ Motion Sense เนี่ยเจอเยอะ เป็นเทคโนโลยีในการตรวจจับการขยับ ขยับไปเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็แล้วแต่ความบรรเจิดของคนประดิษฐ์ว่าเขาจะแบบไปโปรแกรมให้มันสามารถขยับแล้วเอาไปทำอะไร ตั้งแต่การเดิน การวิ่ง การออกกำลังกาย ว่าง่ายๆก็คือยุกยิกไปมาแหละ อยู่ในอุปกรณ์ไอทีซีไม่แปลกใจหรอก แต่พออยู่ในของใช้เนี่ยแอบล้ำล้ำล้ำนะ ตัวเนี้ยเขาบอกมีเทคโนโลยี motion sense ด้วยอะคืออะไรอะหรือว่าใส่แบบ Apple Watch เฮ้ ไม่มั้ง เฮ้ แบบนี้เหรอแน่แอบฝังเซ็นเซอร์ โถเอ้ย ก็แค่ฉีดใส่ตัว แล้วคำถามก็คือมัน motion ยังไงอะตรรกะก็คือฉีดเสร็จแล้วก็ไปยุกยิกไง
Four litter boxes, three balls of yarn, two shanty posts, and a kitten and a Christmas tree. On the sixth day of Christmas.
ยิ่งขยับมันก็จะยิ่งหอม ยิ่งขยับมันก็จะยิ่งหอม แค่นี้แหละค่ะ หอมทีละนิดทีละหน่อยไปตลอดทั้งวัน เขาก็เลยเรียกว่า motion sense you know what I mean ดีดีอะเธอ สเปรย์ระงับกลิ่นกายก็ยังคงมีเทคโนโลยีมาใส่ สร้างงานสร้างอาชีพให้เราทำอะใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะเทคโนโลยีอะทุกอย่างเลย มันมีแบบของผู้ชายใช้ด้วยนะคะ นี่ของผู้หญิงใช้ อุปกรณ์ไอทีมันไม่มีนะ นี่ของผู้หญิงหรือของผู้ชาย เอาละเราจะไปรีวิวกันแบบ nerd nerd กันดีกว่านะคะ เอาไปให้เด็กเนิร์ดทดลองใช้กันดูค่ะ เอาไป เอาไป แม่เจ๋งดีอะค่ะ ทำงานหนักแค่ไหนก็มั่นใจได้นะ เพราะว่าเจ้าแคปซูลตัวนี้จะเกาะกับร่างกายเราทั้งวันเลยค่ะ พอขยับเมื่อไหร่แคปซูลก็จะยิ่งแตกตัวเล็กเข้าไปอีก ก็จะได้กลิ่นหอมเบาๆสดชื่น และหอมไปทีละนิดทีละหน่อยได้ตลอดทั้งวัน Motion Sense แบบนี้ก็ดีนะซีชอบ หอมดีอะ